ซื้อมาอยู่
So
เอาแค่ก็ขึ้นเลยแม่ขึ้นนะแม่
ในสายชน
ห่วยละ
ละ
หลาน
มีทั้งบัวตูม
มีทั้งบัวตุ้มบัว
เออบัวบาน
เอาขึ้นเลย
ดอกใบไว้การงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ
เอ อเอาได้
พึ่งตอมหอมบินโดยกลิ่นตม
เออ
โอ้โอ้โอ้
เอาเอาเอา
แน่ไม่เห็นว่า
ไม่รู้ไปจันเนาะ
เอาไปทางโน้น
เนาะ
บ่เห็นนี่กันนั่นล่ะ
เห็นเหมือนกันแหละ
มีต้องมีคนคอย
ใส่ได้ปะ
เออเอาแว่นให้เรา
เอาแว่นเขาเลยนี่เอาลองใส่มั้ง
โอ้
อ้าวเห็นแล้วเราลองไว้ไง
โอ้
โอ้โฆษณาเลยก็ดิ
มองไม่เห็นเลย โอ้ยคือเก่าหลังไง
เอาไหมเอาไหม
เอาเพลงใหม่ก็ได้เพิ่นร้องบ่ได้
น้อง
แม่นเอาเพลงที่เราร้อง
เห็นบ่ยังเห็นบ่
บ่เห็น
ซอยกันบ่ได้เห็น
บ่เห็นนั่น
เอาเห็นยัง เห็นยัง ลงเรือ
แน่ไม่เห็น
เพลงอิหยังบ่ฮู้บ่
น้อยเอาลงเรือน้อยลอยลอย
บ่ได้บ่ บ่ได้หรอก
แน่ไม่เห็นเลยว่า
สัญญาเมื่อสายันเอา
ลงเรือน้อยลอย
สัญญาเมื่อสายัน ลงลงหน้าไหนอยู่ลงหน้าไหนอยู่
เออได้ เออดนตรี
เอาเออ
ได้มันสิไปบ่ล่ะแสง
จากปากช่องมา
เอาร้องขึ้นต้นให้
จากปากช่องมา
ขึ้นต้นให้แล้ว ขึ้นต้นให้แล้วเราก็จะไปได้ด้วย
ลองอะไรอยู่
ไปนี่ตั้งใจใช้
จาก
ปาก
ช่อง
ปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาของเราเมื่อสายันไหมคือบ่น่ะ
เอาไหมคือบ่ได้
โอ้
เอาใครปากใครปาก
เออ
กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน
แน่ไม่
ไม่เล่นลิ้น รักดินดินฟ้า
ทักษิณ ฟ้า
เวียนจะจะแน่ไม่เห็นเลยว่า
ไม่มันก็บ่น่ะ
โดโด
โอ้ย
แมนโอ้
แบตหมดแบตหมดเอาลองแบตหมด
แมนหมด
มันหมดถ่านหรือเปล่า
แบตหมดดิ
เบิดแล้วมันก็
มันทานหมดแล้ว
ทานหมดแปลว่าทานมา
ถ่านมันหมด
มันไม่มีทาน
มีทานไหมวะ
มันแวบแวบ
ว่าทานรีโมทก็ได้
มันไม่มีทาน
มันห่วย
โอ้กัน
จากน้อง
เวียน
ทานหมดอ่ะ
สามปี
เวียนเวียน
อยู่วงดนตรีหาเงินมา
ร้องเลยร้องเลย
เอาเลยลองลองลองตามนี้นะเอาเดี๋ยวมันเขาไม่เองเขาไปเลย
ปั้นขวัญตา
พี่หกรัก
เดี๋ยวมันเขา
อ่อนดังที่ย้อนกลับนาโอ้น้องแก้วตา
เออลองเลยลองเลย
ถ้าสัญญา
สัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหนหัวใจเลื่อนลอย
ป่วยซ้ำ
ที่บุญน้อยต้องคอยทั้ง
ทาง
คืน
กันเนี่ยกันเนี่ย
โอ้ยไงลองเลยใส่กันลองเพราะว่าไม่ไม่ไม่อยู่ในถ้วยแล้ว ลองเลยลองเลย เออลองมา ใส่กันลอง
เดี๋ยวว่าเขาได้
เดี๋ยวมันเขาได้เลยมันมีไม่ละ
เจ้า
รอยรัก
รอยรัก ที่พี่สลักฟังรัก
ด้วยสามชื่อ
เอานั่นละ
ที่เราไป
เจ้าเปรียบไฟหัวใจเหมือนถูก
เออเดี๋ยวมันเขาเอง
แทบล้มทั้งยืนสะอื่นโลกตรง จากไกลไปหา เหมือนตาชวนชม ที่มานที่ลมลืมสัญญาเมื่อสาย
บัดเมื่อใดก็จะกินกาแฟมาลองมาเลยนะ
เนี่ยเว้นอะไรยังเว้นแล้วครับ เจ้าลืมรอยรัก
ที่สลักฟังรักไม่สามชื่น
เจ้า แพ้หัวใจ
ถูกปืน
แอบลงทั้งยืนสะอื่นโลกลมจากไกลไปหา
เงินตาชวนชม ที่มาที่ลงลืมสายาสายยัน จบเพลงแล้วค่ะ
บางประกงน้ำขึ้นน้ำขึ้นลงลงเต็มหลวง
เมื่อคืนนี่กินเบียร์ค่ะ
ฮะ
แล้ว
รับยางที่บางประกง ไก่จ๋าไก่จ๋าเอาไก่จ๋า
สอรออยู่เปลี่ยนไหมเปลี่ยนจากสอรอละ